สวัสดีเจ้า วันนี้นะแม่โอ๋จะปาไปเก็บบ่าหน่อแน่เนาะ อันนี้แม่โอ๋เก็บเมื่อเดือนตี้แล้วแล้วนะเจ้า แล้วเพิ่งได้มาตัดคลิปเนาะ บ้านแม่โอ๋ฮ้องว่าบ่าหน่อแน่นะเจ้า หรือว่าน้อยหน่านั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือเก๊าบ่าหน่อแน่เนาะ เก๊าก็บ่ค่อยสูงเต้าใดนะเจ้า อันนี้ก็คือหน่วยตี้เก็บได้แล้วนะเจ้า ต๋าของมันก็จะห่างๆ เนาะ อันนี้เป๋นแมงตี้เปลือกนิดหน่อยนะเจ้า บ่เป๋นหยัง ตังในมันยังโอเคอยู่เจ้า ตี้จริงแล้วต๋อนเก็บนี่ควรจะมี เปิ้นฮ้องว่าอะหยังอะ ตี้เก็บดีๆ นะเจ้า บ่หื้อมันหล่นเนาะ เพราะว่ามันจะช้ำนะเจ้าเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย แม่โอ๋ก็เอาไม้ส้าวฟาดเอานะเจ้า แล้วจิลงมา มันก็จะช้ำนิดหน่อยเนาะ แต่ก็เอาไว้กิ๋นคนเดียวนะเจ้า บ่เป๋นหยัง ประโยชน์ของบ่าหน่อแน่นะเจ้า ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเนาะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ เส้นผม และก็ดวงตานะเจ้า บ่าหน่อแน่เป๋นผลไม้ตี้มีไขมันต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนนะเจ้า และก็รักษาสุขภาพเนาะ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยก็ยังถือเป๋นข้อยกเว้นอยู่นะเจ้า แล้วก็บ่าหน่อแน่นี่ยังช่วยรักษาหอบหืดนะเจ้า แล้วก็บำรุงหัวใจ๋เนาะ สำหรับใบบ่าหน่อแน่ก็มีประโยชน์นะเจ้า ใบใช้เป๋นยารักษาหิดเนาะ แล้วก็ช่วยฆ่าพยาธิ แล้วก็กำจัดเหานะเจ้า โดยก๋านใช้ใบสดๆ นะเจ้า มาต๋ำผสมกับเหล้าขาว แล้วก็นำมาชโลมศีรษะ หรือว่าเอามาใส่ตี้หัวนะเจ้า หื้อทั่วเลย แล้วก็คลุมไว้ประมาณ 10 นาที หรือจะใช้น้ำคั้นจากใบอะ อย่างเดียวก็ได้นะเจ้า แต่ว่าห้ามทิ้งไว้ข้ามคืนเน่อ ถ้าจะใช้กำจัดเห็บหมัดในสุนัข หรือว่าในหมานะเจ้า เฮาก็ใช้สูตรเดียวกั๋นกับกำจัดเหานี้ได้เลยนะเจ้า อันตี้ต่ำๆ นี่เฮาก็ปิดเอานะเจ้า หรือว่าเด็ดเอานะเจ้า นี่ บ่าหน่อแน่งามๆ เลยเจ้า ผลผลิตจากสวนเนาะ ออร์แกนิกนะเจ้า อันนี้ยังกิ๋นบ่ได้เตื้อนะเจ้า ต้องเอาไปบ่มหรือว่าเอาไปอุกเนี่ยแหม 2 ถึง 3 วันเนาะ แล้วถึงจะกิ๋นได้นะเจ้า รอหื้อมันนิ่มๆ หรือว่าสุกแหมน้อยนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะเจ้า บ๊ายบาย